ครับหนึ่งสองสามครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ยาเสพติดในชุมชนก็ เอาปัจจุบัน ปัจจุบันนะวันนี้ก็มีผู้เสพอยู่ ประมาณไม่ใช่ประมาณนะเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดตามการสำรวจโดยชุมชน ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคน บวกลบไม่กี่คน ห้าประมาณห้าสิบคนอาอายุน้อยสุดในชุมชนที่ใช้ยาเสพติดประเภทยาบ้าก็สิบสอง สิบสามปีแก่สุดก็ ห้าสิบเก้าปี แยกเป็นผู้หญิง ห้าคน แยกเป็นผู้หญิงห้าคน แล้วก็มีผู้ใช้ยาเสพติดมากจนถึงกับ เสียสติคือควบคุมตัวเองไม่ได้ประมาณสัก สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคน ทางชุมชนก็เลย คิดว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าเราอยู่ต่อโดยไม่ทำอะไรเลยก็สักวัน เราจะต้องถูกลูกหลานเราที่ ชอดยาหรือว่าติดยาฆ่าเราตาย แต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้ก็เราอาจจะถูกพ่อค้ายาเสพติด ยิงเราตายแต่ในการทำ มติของประชาชนของชุมชนโดยมี ผู้ใหญ่อนันต์แก้วชื่นเป็นแกนนำ พร้อมด้วยคณะกรรมการกลุ่มแกนนำต่างๆทั้งเยาวชนทั้งแม่บ้านทั้งหมดมาทำ มติกันว่า เราไม่เหลือพื้นที่ปลอดภัยให้เราอยู่คนแก่อยู่บ้านลูกหลานอยู่ศูนย์เด็กเล็กก็ยังไม่ปลอดภัยไม่พื้นที่ให้เราอยู่ก็เลย คิดโครงการชุมชนเฝ้าระวังบ้านบำบัดรับหนุนเสริมขึ้นมาชุมชนเฝ้าระวังก็คือ ทุกคนในชุมชนต้องมาร่วมกัน สร้างชุมชนให้น่าอยู่ เรื่องยาเสพติดมันเป็นเรื่องของเราที่เราควรลุกขึ้นสู้ความจริงชุมชนของผมนี่เป็นนักสู้เพราะเมื่อก่อนเราไปสู้เพื่อกปปสไปอยู่กันเป็นเดือน ทั้งทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ครั้งนี้มันเกี่ยวกับลูกหลานของเราติดยาลูกหลานของเราเดือดร้อนเราคิดว่าเราต้องลุกขึ้นสู้แล้ว ชุมชนเฝ้าระวัง บ้านบำบัดก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในบ้านต้องมาช่วยกัน บำบัดลูกหลานของตัวเองโดยวิธีการต่างๆที่เอื้ออำนวย ที่พอจะทำได้แต่ถ้ามันเกินแรงของชุมชนเกินแรงของบ้านไปก็เราก็ใช้คำว่ารัฐหนุนเสริมคือรัฐต้องมาช่วยเหลือต้องมาหนุนเสริมต้องมาดูแลในสิ่งที่เกิน พละกำลังของชุมชนที่จะลุกขึ้นสู้ชุมชนก็เลย ทำประชาคมสามครั้งก็ มีมติว่า เราจะไม่อยู่ร่วมแผ่นดินกับพ่อค้ายาเสพติดที่มีอยู่ในชุมชน คือเรากดดันไม่ให้เขาอยู่เราลูกหลานคืนแล้วเราเสียต่อไปไม่ไหวแล้วเราไม่มี เราไม่ยอมเสียอีกแล้ว ก็เลยคิดโครงการแล้วก็ไปหาท่านผู้ว่า ไปหาท่านผู้ว่าว่าให้ท่านผู้ว่ามาช่วยเราเราจะ ต่อสู้โดยแนวทางเราจะเอาน้ำยาตรวจปัสสาวะมาเดินตรวจทุกบ้าน ทุกบ้านทุกครัวเรือนตรวจเจอเราไม่ได้ทำร้ายเขาเราหารือกับ กับพ่อแม่ของเขาว่าจะช่วยเหลือลูกหลานกันแบบไหน นั่นคือบ้านบันบ้านบำบัดแล้วก็ถ้ามันเกินไปกว่านั้นถ้ามีผู้ค้าผู้อะไรมามาทำร้ายเราหรือว่านั่นเราเราก็เกินอำนาจของเราเราก็ต้อง เรียนไปภาครัฐคำว่ารัฐหนุนเสริม วันนี้ก็เริ่มโครงการเริ่มโครงการเชิญท่านผู้ว่ามาแต่เราไม่ได้เชิญให้ผู้ว่ามาเปิดแล้วมาถ่ายรูปแล้วไปอย่างเดียว ไม่ได้มาเชิญให้มา ร่วมกันถ่ายรูปเราเชิญต่อไปอีกประมาณสักหนึ่งเดือนให้ท่านมาประเมินผลว่าที่ชุมชนทำไปนี่มันถูกทางไหม ชุมชนขาดเหลืออะไรมั่งชุมชนไปเจออะไรมั่ง ก็ตามแนวทางก็เอากันแบบนั้นครับวันนี้เปิดเดี๋ยวผู้ว่ามาเปิดแล้วก็เราประกาศขับไล่ผู้ค้าออกไปจากชุมชนแล้วหลังจากนั้นก็ อีกเดือนหนึ่งเราก็เชิญท่านผู้ว่ามามาประเมินผลว่าชุมชน ทำกันไปถึงไหน ครับนั่นคือแนวทางของชุมชน ครับแล้วก็ในการทำประชาคมสองครั้งที่ผ่านมาก็ คนในชุมชนก็เสนอกันว่ามีมติว่าถ้าพรรคการเมืองใด ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องยาเสพติดก็เราจะไม่พิจารณาคือเราจะไม่สนับสนุนเขาเพราะถือว่าเขา ไม่มีความจริงใจกับเราเพราะตอนนี้ที่เราเดือดร้อนก็คือปัญหายาเสพติดขอฝากไปยังทุกพรรคว่าท่านอยากจะได้คะแนนเสียงในชุมชน หรือว่าตอนนี้กำลังขยายไปเป็นระดับอำเภอว่าใครอยากได้คะแนนเสียงพรรคไหนอยากได้ก็ให้ประกาศนโยเป็นนโยบายออกมาเรื่องยาเสพติด ว่าถ้าท่าน ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสแล้วท่านจะจัดการแบบไหนกับปัญหายาเสพติด